ข้อยบ่ไหวเลย อุ้ย Yes ได้สักที ผมได้แล้วครับ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ กลับเข้าสู่ช่อง Ante Go วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องทุกฟองที่ผมมีในตัว ซึ่งทำไมผมต้องมาอยู่บนนี้ก็หลบผู้ประสบภัยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาเปิดกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากไข่ที่ผมดองมาเยอะที่สุดก็คือไข่นี้ เปิดกันเลยครับ คลิปก็น่าจะยาวมาก เดี๋ยวผมจะ ไอ้ไข่เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดสัก ถ้าเหลือ 50 ฟองแล้วผมจะมาถ่ายให้นะฮะ เอ้ย ถ้าหมด 70 ฟองนี้ก็จะมาถ่ายให้ แล้วก็ถ่ายให้อีก 20 ฟองแล้ว ถ้าผมถ่ายให้หมดอะคลิปเป็นชั่วโมงอะ เออ ไปครับ เออ เท่าที่ผมเห็นนะ เหมือนเขาจะเอาโอดินออกไปเลยเว้ย เขาน่าจะเอาตัวแบบ โอดินมันเป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่เข้าใจนะว่าโอดินมันแบบ เขาเอาออกไปทำไมหรือ ก็โอดินก็ไอกีวีอันนั้นแหละนะ แค่มันแบบ เนี่ย อันนี้แหละ โอดินเนี่ย แค่เปลี่ยนจากส้มเป็น มันเรียกว่าอะไรนะ กีวี เออ แค่เปลี่ยนจากส้มเป็นกีวี โอเค ผมเปิดมาสี่ห้าใบ ผมก็เริ่มจะเบื่อมันแล้ว เราเปิดกล่องอื่นก่อนดีกว่า ไม่งั้น ไอ้เนี่ยโคตรเบื่อเลย ยังไงผมเปิดไปผมก็ไม่ได้ใช้อ่ะ อ่ะ ผมมาเปิดกับไปพวกนี้ก่อน อันนี้คือไข่มีมนีออน ดูซิผมจะได้ตัวอะไร นกฮูกมาก็ดีนะเว้ย นีออนเลยนะ กูเกลียดมึง มา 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 เย้ ฉลาม อุ้ย 30,000 เลยนะ อันนี้ก็เป็นไข่บอดมา ไม่สน อันนี้ไข่ที่เราเกลียด ติดนีออน ไม่สนนะ ว้า ดูมันให้ผมดิ มันจะเปิดไปเรื่อยๆ ไข่อันนี้เดี๋ยวเราเปิดแค่สี่ใบพอ ไม่งั้น อุ๊ย จีราฟาซาเลส เดี๋ยวดูสต็อกก่อน ทุกครั้งก็ดูสต็อกไปด้วยนะ ทำอะไรก็ทำไปด้วย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก็ไข่ ไอ้พวกไข่สัก หรือไข่อะไรที่มันเยอะๆเนี่ย แต่ไอ้ไข่มีมเนี่ยผมจะเปิดนะ เผื่อได้นกฮูก เผื่อแบบแจ็คพอตได้นกฮูกอะ ไม่ต้องเติมอะ เออ ไม่เสียเงินด้วย อะไรวะ โอเคครับ ห้าฟองสุดท้ายก็เปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าเป็นไข่มีมเนี่ย ผมว่าไข่มีมเนี่ยเยอะ กับไข่ลับเนี่ยจบคลิป แม่งยาว ไม่งั้นคลิปยาวอีก คลิปยาวอีก ผมขี้เกียจนั่งตัดต่อ คลิปที่แล้วอะ อะไรอะ 30 นาที ก็ตัดแค่ช่วงเริ่มๆ ที่เหลือก็แบบตัดกากๆไป โอเค หนึ่งฟองสุดท้ายครับ คลิปผมไม่ มันเป็นแอป มันเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ แอปที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย แม่งเสียงไม่ตรงกับคลิป น่าเบื่อมากเลย โอเคครับ จบ เดี๋ยวไข่มีม แหมมึงตัวดีเลย มา ไข่มีม ไข่ดี คลิปมันจะยาวตรงไข่มีมนี่แหละ ไปครับ ผมจะถ่ายเลยนะ เพราะยังไงถ้าผมไม่ถ่ายอะ คลิปก็แบบสั้นๆ ดูแบบจบๆ ผมจะเอาสัก 20 นาที 20 นาทีก็เหมือนคลิปธรรมดา เออ ก็ถ่ายๆ นะฮะ เกลือ อุ้ย 9% มาว่ะ มา ขอดวงกับตำรวจ เผื่อได้นกฮูก นกฮง นกฮูก บอสบ้านกูมาเร็วจังวะ บอสบ้านใคร อาจจะไม่ใช่บอสบ้านผมก็ได้ โอ้ย เกลือ มาขอผมมาอยู่ในกรงดูเผื่อเพิ่มดวงจริงๆ ครับ เกลือ เค็มปิ๊ดปี๋เลย เฮ้ย ของดีมากมั้ง อุ้ย พิซซ่ามา เพิ่มดวงปะเนี่ย มา เพิ่มดวงก็ได้พิซซ่ามา เออ 70 ฟองอะ เออ แล้วก็เกลือทั้งหมดอะ เช็คดวงหน่อย โอเค ว่าดวงเดือนนี้กูหายไปไหนหมดวะ โอเคครับ ก็เพิ่งจะผมเปิดไปไม่กี่ใบเอง ไอเต็มจะเอาอะไรมาก <coughs> ไข่มีมก็มีอีกตั้งเยอะแยะ เออฮึแต่ผมเกลียดที่มันต้องมานั่งแบบกดทีละที กดทีละนิด แบบเนี้ยน่าเบื่อมากเลย แล้วมันสุ่มนานด้วยอะ ผมพูดเลยสุ่มโคตรนานเลย ผมเข้าใจความรู้สึกแบบคนที่ต้องมานั่งสุ่มแหละ อ่ะ เลขสวยด้วย 67 อ่ะ โอ้ แล้วทำไมบ้านผมบอสมันออกบ่อยมากเลยอะ ตะกี้บอสก็เพิ่งออก เออ รู้ว่ามันแบบมันออกยากอะ แต่ไม่ได้อยากได้เอง อยากได้นกฮูก โอ้ย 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 หนักเลย เอาจริงๆ นะ ผมเล่นมา ผมไม่เคยเห็นหน้าตานกฮูกเลย เห็นแต่เฉียดๆ อะ ไม่เคยได้นกฮูกเลยผม คือแบบถ้าผมไม่ได้ผมก็ซื้อแล้ว อย่านะ กูเสียง Robux หนูเมา โอ้ย มันมาหน่อยเลยปะ ถ้ามาเดี๋ยวซื้อน้ำแดงให้ 60 ขวด เดี๋ยวถวายเลย ถวายในถังขยะ โอ้ย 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 ที่เราไม่ใช่อะไรนะ เกลือ เนี่ย คือแบบเกม ผมว่าระดับปกติอะ Grow a Garden อะผมเป็นคนมีดวงนะ แต่เฉพาะ เนี่ย มันแค่ 1% เองเกม 1% นะ 0.5% ผมยังเคยได้เลย โอ้ 0.5% ผมยังเคยได้แบบสองแพ็ค อันนี้อะไร เป็น 100 แพ็ค เอ้ย เป็น 10 แพ็คนั่นน่ะ 20 แพ็ค 20 ฟองดิ ไม่ใช่แพ็ค ติด สงสัยแบบ โอ้ย โอ้ย สงสัยเอาดวงไปทุ่มกับ Grow a Garden หมดแล้ว เอ้ย ดวงนี้แบบนี้ไม่มีเลยว่ะ ก็ยังคุ้มนะ ผมไม่สนับ เอาจริงๆนะ ผมว่าไม่คุ้มอะ เติมอะ เติมอะ เติมไอ้ไข่นะ ผมว่าไม่คุ้ม หาเองดีกว่า แค่ดอง แค่คุณต้องแบบ AFK ไว้อะ นานๆ แค่เนี้ย ขอไข่มันก็มารัวๆแล้ว แล้วผมมาทำไม คือตะกี้มันเฉี่ยวหน้าผมเลย อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ถ้าผมได้มา แต่ทุกคนชอบ มานี่ ไอ้เจนเนล มึงเอาปุ่ม skip เข้ามาดิ เพิ่มปุ่ม skip เข้ามาเถอะ อ๋อ นกฮูกแมวจงตื่น ไม่ได้เรียกมึง นกฮูกแมว จงตื่น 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 จงตื่นนี่ เออ เอ้า มันมีตรงนี้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะ อ๋อ Easter egg มีหลายจุดครับ ไม่ใช่มีจุดเดียว อ๋อ มาเช็คดูอีกรอบ ผมอยากได้นี่มากเลยอะ ผมอยากได้ไอ้มะม่วงเนี่ย มันมาตี 2 ดีนะผมทันรอบนึง แต่ผมเพิ่งนึกได้ทำไมกูไม่ restock วะ ลูกช้างมาขอดวงเด้ออ้าย มันอยู่หน้ามึงขนาดนี้มึงแหกตาดูเนี่ย อ้ายมันอยู่ข้างๆกู เฮ้ย ผมเกลียดสีฟ้า รู้สึกว่าดวงดีขึ้นนะ หรือแย่ลงวะ มันเหมือนเอามาประชดอะ ทุกคนรู้ไหม ไอ้กล้ามเนี่ยผมเกลียดแม่งเลย 1% จริงปะ 1% หรือ 0.0.0% วะ เขาได้กันมาอย่างไงวะ ห้าหกฟอง ผมเห็นเขาเปิดกันห้าหกฟองเขาก็ได้แล้วอะ ผมเปิด 89 ฟองอะ ถ้ารวมกับไอ้ที่ติดสถานะด้วยก็เป็น 100 ฟองแล้ว ติดสถานะนี่ผมไม่เปิด เดี๋ยวคลิปยาวเกิน เพิ่ง 8 นาที 10 นาทีอะ 10 นาทง 10 นาที แล้วก็เกลือ เกลือ เกลือ อู้ เกลือจังเลย เกลือจังเลย เกลือ อู้ ผมต้องเข้าไปในแมวปะ อ่ะ เปิด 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 บอสถือกำเนิด ไม่ต้องช่วย บ้านตึงเกิน แล้วล่าสุดคือมันเนิร์ฟ เอาจริงๆนะ มันเนิร์ฟแบบนี้ก็ผมรับได้ครับ แต่สิ่งที่กูรับไม่ได้เลย ไอ้ไข่เนี่ย ผมรับได้นะ ในการเนิร์ฟอะ ถ้ามันมีผลไม้ใหม่เข้ามา มันก็แบบ อ่ะ ข้อดีเลยคือมันควรเนิร์ฟ ไม่งั้นก็จะเหมือน Grow a Garden ผลทุกผล อีเวนต์ทุกอีเวนต์มันเล่นง่ายเว้ย แล้วผลแบบ ถ้ามันไม่เนิร์ฟอะ อะไรวะ บอส เอ้า กูสู้บอสไม่ได้เหรอ เออ น่าจะเลือด 1 ล้านแหละ ถ้าผม คือมันควรเนิร์ฟเว้ย ไม่งั้นก็เหมือน Grow a Garden อะ ไม่เนิร์ฟ อีเวนต์ก็จะเล่นง่าย อะไรเงี้ยทุกคน เหลือ 15 ฟองสุดท้ายครับ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไอ้นี่ออกยาก อันนี้ก็ต้องออกมาเป็นด้วยเกลือ เอ้ย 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 คอยบ่ไหวเลย อุ้ย yes ได้สักที ผมได้แล้วครับ ได้มาแล้ว กว่ามึงจะมา เย้ แจ็คพอต เฮ้ย bro ได้มาแล้ว ไอ้กาก สวมไหมเนี่ย มันติดไหมเนี่ย ติดทับไหมเนี่ย ไม่ติดด้วย โอ้ กูไม่น่าสวมมึงเลย ไอ้เหี้ย ฮะ <coughs> กูเกลียดมึง เย้ ได้สักที ว่ามึงจะออก ไม่สนว่ามึงจะให้เงินน้อยหรือให้เงินเยอะ กูก็จะเอามึงใส่ เพราะมึงให้เงินแบบ อื้อหือ แม่งแบนกูออกเซิร์ฟอีก โอเคนะฮะ ไข่มีมก็ ไข่มีม ไข่มีมจบแล้ว กูจบกับมึงแค่นี้ ไข่มีม ไข่มีมนะฮะ ต่อไปก็ คลิปมันยังไม่ค่อยยาวเลยว่ะคนดู 12 นาที แต่จดจำไปครับ ผมได้มาแล้ว โอ้ย ไม่เสีย Robux ผมไม่ต้องเสีย Robux ผมไม่ต้องเสีย Robux สักกะบาท เอ้ย ผมไม่ต้องเสียเงินสักบาท เย้ ดวงมัน เย้ ดวงผมกลับมาแล้ว ดวงผมกลับมาแล้ว ขอบคุณท่านมะม่วง ผมจะลบทั้งสวน ล้อเล่น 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 แต่ อันเนี้ยเดี๋ยวเปิดแน่นอน แต่คลิปยังไม่ยาวเลยนะ คลิปเพิ่งไม่กี่นาทีเองเด้อ อีกสักหน่อยไหม เรายังเหลืออยู่เลยนะ เนี่ย 13 ใบเนี่ย อ่ะ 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 เอาไข่นี่ อ่ะ อ่ะ เผื่อแจ็คพอต แจ็คพอต แจ็คพอตดวงดี อ่ะ เฮ้ย ก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ แต่ผมอยากได้เป็นนกฮูกว่ะ นกฮูกเรนโบว์ เอ้ย แต่ถึงว่า ผมก็แบบ ผมก็พอใจแล้วนะสำหรับไอ้อันเนี้ย กว่าจะได้มา โอ้โห กูเปิด เปิด เปิด เปิดจน อุ้ย อ๋อ อ๋อ ตกใจหมด โอ้ย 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 บอส บอสเพชร เราต้องช่วยไหมเนี่ย ล่าสุดแม่งมีตัวที่แม่งให้เงินแบบ แม่งให้เงินแบบกระจุยกระจายเลยอะ เนี่ย ความภาคภูมิใจแล้ว โอ้ มึงให้เงิน มึงออกยากนะ แต่มึงให้เงิน เอ้า ผมลืมไปผมมี VIP นี่หว่า มันเลยให้เงินเยอะ โอเคครับ มาเปิดไข่ซีเคร็ตกัน กูเกลียดไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ย มันน่าเกลียดอะ เอาลาวาก้ากูคืนมา ลาวาก้ากู ผมสงสัยทำไมเจนเดียวเขาต้องเอาไอ้นี่ออกวะ ไอ้ตัวแบบหลายๆตัวออกอะ ทำไมอะ อ่ะ นะครับ ทั้งใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่แบบ หรืออยากได้ไอ้ตัวที่ผมสุ่มมา แต่ไม่ใช่ไอ้ตัวนกฮูกนะ ไม่เอานะ ไอ้ตัวนกฮูกผมไม่ปล่อยนะ ไม่แจกนะไอ้ตัวนกฮูกอะ พอแล้ว ไม่เอาแล้ว นกฮูกอะผมไม่แจก แต่ไอ้ตัวที่อยู่ในไข่นั่นอะ อ่ะ ถามว่าตัวแบบไหน ไอ้ตัวพวกเนี้ย ไอ้เนี่ยที่เปิดเกลือเนี่ย อ่ะ ผมแจกนะ อยากได้ก็คอมเมนต์มา ใต้ล่างคลิปเลย นะฮะผมแจก ใครที่ดูไม่ถึงช็อตนี้ก็ น่าจะแบบอุ้ย แบบเป็นผู้เล่นใหม่ก็ผู้เล่นใหม่ หรือจะแบบ เก็บมาให้ก็ได้นะ แบบแล้วก็เอาไปแลกอะเอาไปให้ผู้เล่นใหม่ก็แบบนั้นก็ดีนะฮะ ผมว่าไข่เนี้ยไข่นะ ไข่นี่เราเปิดเล่นๆไปนะ ยังไงมันก็ไม่มีแบบตัวที่ผมแบบ คาดหวังแล้วว่าผมเนี่ย เรามีตัวนี้แล้วไง ตัวเนี่ยตัวที่ผมแบบคาดหวัง และภูมิใจกับมันมากที่สุด อ๋อไม่ใช่ ไข่นี้เราก็ ไข่นี้เดี๋ยวผมจะ เปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ไข่อันนี้ ไอ secret ที่ผมเปิดมาไอพวกเนี้ย เอ้ยผมไม่แจกดีกว่า ไม่แจกพวก secret แต่แจกพวกจำกัดแทน แจก เออผมก็แจกอยู่แล้วนี่หว่า นะฮะก็ คลิปก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมด้วยนะว่าแจกก็คอมเมนต์มานะ คอมเมนต์มา อยากได้เป็นผู้เล่นใหม่ หรือจะเอาไปแจกผู้เล่นใหม่ก็ได้นะฮะ ได้คนละหนึ่งตัวนะ เลือกได้เลยว่าอยากได้ เลือกได้เลยว่าจะอยากได้ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่ผมเกลียดที่สุด หรือตัวนี้ ตัว ต้องเรียกว่าอะไรวะ ฉลาม ฉลามม้าหรือนี่ หนูเมาเทน ไม่รู้อะ มันตัวอะไรไม่รู้แต่หนูพวกนี้ผมไม่แจกนะ ไม่แจกนะเป็นความภาคภูมิใจของผมนะฮะ ก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย